พี่น้องจ๋า พี่น้องมาเบิ่งความสวยงามของกระติ๊บข้าวนะคะ อ่า เพิ่นเป็นการประดิษฐ์ประดอยของความคิดสร้างสรรค์ของเพิ่นผู้ถักสานเนาะค่ะเนาะ นิดเห็นนิดก็ยังมักเลยค่ะ ก็เลยไปซื้อเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะ ใบนี้นะคะ เอ่อ เพิ่นเฮ็ดขายใบละหนึ่งร้อยบาทค่ะ นิดก็งามในความประดิษฐ์ประดอยของเพิ่นนะคะ เบิ่งติล่ะค่ะ ความคิดสร้างสรรค์ของเพิ่นนะคะ อ่า นี่ค่ะ หูมีหูเปิดปิดได้นำเนาะจ้ะเนาะ ใส่ขอบใส่หยังแบบสวยงามอีหลีเดะค่ะ นิดก็เลยเอามาฝากกระติ๊บข้าวสวยสวยสำหรับผู้มักกระติ๊บข้าวเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเพิ่นเอิ้นหยังเกาะค่ะ แนวตั้งเนาะ คันเอิ้นอีกแนวหนึ่งก็บ่สุภาพนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่ง นี่ค่ะก็จะเป็น น่าจะเป็นต้นกกอยู่บ่ค่ะ เอามาถักสาน ใบนี้นิดก็บ่ได้ซื้อดอกค่ะ นิดจับสลากได้ อ่า เหมือนว่างานเซียมซีประมาณนี้นะคะ